สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดวงรายสัปดาห์ 19-25 กรกฎาคม 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับและอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ชาวลัคนาราศีมีนนะดาวประจำตัวดาวพฤหัสอยู่ภพวินาศดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรนะราหูอยู่ภพสหัชชะมฤตยูอยู่ภพการเงินนะดาวพุธวันที่19ยังอยู่ในภพพันธุอยู่เดี๋ยวพอวันที่20ย้ายเข้ามาเจอกับดาวอาทิตย์ในภพปุตตะ เช่นเดียวกันดาวอังคารกับดาวศุกร์นะ19ยังอยู่ที่กรกฎ20นะดาวพุธย้ายมาปุ๊บอังคารศุกร์ย้ายออกปั๊บเลยเนี่ยอังคารกับศุกร์ย้ายมาวันที่20ราศีสิงห์ภพอรินะร่วมกับดาวเกตนะเล็งดาวพฤหัสดาวประจำตัว พระจันทร์ นะอยู่ภพที่9นะเล็งราหูด้วยนะเกิดคลาดนะครับ20 19 20นะ21 22พระจันทร์ อยู่ภพกัมมะ นะ23 24พระจันทร์เป็น11แก่ลักษณ์แล้วก็เพนด้วยเนี่ยเล็งดาวอาทิตย์เนี่ยพระจันทร์เพนวันที่24ขึ้น15ค่ำเดือน8หลัง นะครับเดือน8หลัง พอ25พระจันทร์เข้าภพวินาศไปพบกับดาวประจำตัวอ่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์นะเรามาวิเคราะห์กัน ดาวประจำตัวอยู่ภพวินาศแต่ถอยหลังอยู่ถอยหลังนี่ดีนะเพราะอะไรเขากำลังถอยเข้าลาภะครับ <laughs> นะเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเนื้อเก็บตัวแต่เก็บเนื้อเก็บตัวเพื่ออะไรแสวงหาโชคลาภและดาวลาภะเขาเป็นเกษตรอยู่ ดาวเสาร์ก็ถอยหลังเหมือนกันแต่ถอยนิดเดียวนะเพราะดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่ นะ ถอยยังไงก็ยังอยู่ ในภพลาภะนะมันจะต่างกันคือถ้าดาวบางดวงเนี่ยเขาถอยเขาพักองศาแต่เขาพัก ไม่ข้ามราศี ฉะนั้นผลที่มันเกิดมันก็เกิดในภพนี้ แต่ว่าพฤหัสเนี่ยกำลังจะ พักถอยหลังแล้วก็ข้ามกลับมาที่มังกรทีเนี้ย ข้ามจากวินาศมาลาภะเนี่ยอันนี้มันดี นะครับมันดีแสดงว่าไอ้ที่ ทำอะไรแบบลับๆทำอะไรแบบที่เขาเรียกว่าวางแผนอยู่เนี่ย มันจะเริ่มสำเร็จ มันจะเริ่มสำเร็จนะ ทีนี้ดาวพุธดีกว่าเพราะว่าดาวพุธเนี่ย เป็นเจ้าเรือนพันธุเกี่ยวกับหลักทรัพย์นะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะนี่มันก็เกี่ยวกับเรื่องของ ใหม่ๆ อะไรใหม่ๆล่ะพันธุก็คือเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถยวดยานพาหนะเนี่ยก็มีโอกาสสำหรับท่านที่กำลังมองหา ที่พักใหม่บ้านใหม่รถใหม่ อะไรที่มันเป็นหลักทรัพย์เนี่ยถือว่าโอเคเพราะอะไรเพราะดาวพุธเนี่ยเขาไปอยู่ที่ราศีกรกฎเนี่ย เขาถูกธาตุ ดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำนะเขาเรียกว่ามาอยู่ถูกธาตุนั้นความสำเร็จ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถ ที่ดิน มีโอกาสดี ร่วมกับดาวอาทิตย์มหาจักร ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ นะครับอริมาเป็นมหาจักรในเรือนปุตตะ แต่คู่นี้เขาดีเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่คิดคู่วิชาการ ถือว่าใช้ได้ นะครับ ทีนี้ดาวศุกร์สิดาวศุกร์กับดาวอังคาร ตอนแรกอยู่ปุตตะเนี่ยดีนะเพราะว่าเป็นอุดมเกณฑ์ใช่ไหมตอนนี้ย้ายมาอยู่ภพอริแล้ว อะไรอริบ้างดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนสุภะ เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องเงินมันก็มีรายจ่ายมีติดขัด มีเรื่อง หนี้สินให้ต้องคิด เพราะว่าภพอริเนี่ยก็แปลว่าหนี้สินก็ได้ นะแปลว่าเป็นเรื่องของอุปสรรคปัญหาติดขัด การเงินใช่ไหมติดขัด นี่อ่านง่ายๆอย่างนี้ก่อน แล้วก็หมายถึงหนี้สิน แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าดาวศุกร์ใช่ไหมดาวศุกร์ก็เข้ามาด้วยเนี่ยเขามาเป็นคู่มิตรกัน ไปไหนเขาไปด้วยกัน ทีนี้ดาวเจ้าเรือนดาวเจ้าเรือนอริเป็นไงเป็นมหาจักรมาอยู่ตรงนี้ มันก็แก้กันไปเพียงแต่ว่าณเวลานี้ท่านต้อง ควบคุมเรื่องความเครียดให้ดี เพราะอะไรดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะเนี่ยเขาเป็นเกษตรเขาเล็งกับดาวอาทิตย์เนี่ยดาวเจ้าเรือนอริ นะดาวเจ้าเรือนอริและดาวพุธเนี่ย ในความหมายของตัวดาวแล้วเนี่ยเขาหมายถึงการพูดการเจรจาใช่ไหม เจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธแต่ไม่เริ่มจะไม่อ่อนหวานละเพราะว่า ดาวอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟ เป็นดาวเจ้าเรือนอริ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็จริงแต่ก็เป็นดาวธาตุไฟเห็นไหม และในวันที่23 24เนี่ยพระจันทร์โคจรมาเนี่ย พระจันทร์คืออารมณ์ความรู้สึกความคิดในใจ พุธคือคำพูด แล้วดาวธาตุไฟเข้ามาประกบ ระมัดระวัง ในเรื่องของการพูด นะถามว่าพูดแล้วดีไหมดีพูดแล้วได้โชคได้ลาภนะเพราะว่าดาวเสาร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรลาภะ แต่ ก็ต้องระมัดระวังนะคำพูดลักษณะของพูดแบบ เนี่ยดาวธาตุไฟอ่ะก็คือความร้อน ความรุนแรง ดาวพุธคือดาวคำพูดดาวจันทร์คืออารมณ์ความคิด เนี่ยเมื่อรวมกันแล้วตีความหมายได้ว่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดบางครั้งคำพูดอาจจะไม่ได้รุนแรง นะเพราะคือลัคนาราศีมีนน่ะดาวพฤหัสไงนะเป็นดาวแห่งปัญญาฉะนั้น คนลัคนาราศีมีนเวลาพูดเวลาอะไรเงี้ย พูดตรงพูดแรงแต่ก็แฝงไปด้วยข้อเท็จจริง นะแต่ว่าเนี่ยบางครั้งไอ้ความจริงที่เราพูดมันก็อาจจะไปกระทบความรู้สึก เพราะอะไร ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเห็นไหมคู่ตรงข้าม คำว่าปัตตนิไม่ได้แปลว่าคู่ครองคนรักอย่างเดียว ออกจากบ้านมาเจอใครยืนอยู่หน้าบ้านคนนั้นก็ปัตตนิแล้วครับ ไปร้านสะดวกซื้อ ใช่ไหมจ่ายเงินพนักงาน ที่คิดเงินเรานั่นก็ปัตตนิของเรา มันก็คือปัตตนิในเหตุการณ์นั้นๆถูกไหม ขับรถขับลาไปเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจ โบกถามอะไรอย่างนี้ นั่นก็ปัตตนิพูดง่ายว่าเจอใครกับปัตตนิทั้งนั้น ฉะนั้น ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังไงคำพูดคำจา การเจรจาสื่อสารเนี่ยใจเย็นสักนิดนึง ใจเย็นสักนิดนึงแต่ถามว่าทำแล้วดีไหมมันดีเพราะอะไรมันลาภะกับปุตตะ นะลาคือมันเป็นภพดี ถ้าพูดให้ได้งาน พูดในการเรื่องการแสดงออกความคิดเห็นในการ present ในการนำเสนออันนี้ดีครับ อันนี้ดีก็ลุยได้ แต่ถ้าเป็นการพูดกับ เนี่ยคนอื่นเนี่ยบางครั้ง ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งในช่วงนี้คือคนหมู่มากเนี่ยมันเกิดความเครียด มันเป็นความเครียดหมู่ถูกไหมบางทีพูดขัดหูนิดเดียวก็ มีเรื่องกันได้ งั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปมีเรื่องกับใครครับเราอยู่ของเราสบายๆราศีมีนเนี่ย ปรับตัวเก่งนะเพราะสัญลักษณ์เป็นปลาคู่ว่ายทวนกัน เห็นไหมก็คือปรับตัวได้สบายๆธาตุน้ำไง ไหลเย็น <laughs> น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานี่เห็นไหมก็เป็นลักษณะนี้นะชาวลัคนาราศีมีนก็เป็นไปได้ใจเย็นๆอย่าทะเลาะใครแล้ววันนั้นเนี่ยเป็นวันพระด้วยเห็นไหมพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์เต็มดวง ฉะนั้นก็ทำบุญไหว้พระ นะสวดมนต์ดีกว่านะดีกว่าไปทะเลาะกับใครสบายใจกว่ากันเยอะแต่ไม่ได้หมายความว่าท่านจะทะเลาะนะเพียงแต่ว่า นั่นแหละดาวแห่งอารมณ์ดาวแห่งความคิดดาวแห่งการพูด แล้วก็ดาวคู่ครองดาวอลิ เนี่ย แล้วก็เป็นคู่ธาตุไฟด้วยกันอย่างนี้ มันแปลความหมายได้ว่า มันมีปัญหา ในการติดต่อเจรจานะครับก็ใจเย็นไว้ ไฟมาแต่ตัวท่านเนี่ยเป็นน้ำ งั้นก็ใจเย็นๆดุดน้ำ อย่าน้ำเดือด นะน้ำอย่าเดือดแล้วกันนะส่วนใน เนี่ยภาพรวมเนี้ยถือว่าโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีปัญหาอะไร เนี่ยพระจันทร์ใช่ไหมเข้าภพที่10ก็ เข้าเรือนพฤหัสเรือนของบ้านตัวเองอีกหลังหนึ่ง นะแล้ววันเนี่ยวันที่23 24ก็วันเพ็ญ นะเพ็ญและภพลาภะด้วยเห็นไหมถ้าเปลี่ยนการพูดเป็นการนำเสนอเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันดีในเรื่องโชคลาภนะแล้วก็ทำบุญเนี่ยมันก็จะยิ่งเสริมดวง แก้เคล็ดแก้เคราะห์ไปนะทำบุญอะไรการพูดการจาก็ทำบุญเกี่ยวกับดาวพุธ ทำบุญเกี่ยวกับความรู้ก็ได้นะแต่ในช่วงนี้ก็อย่างที่บอกอะนะ ประเทศชาติกำลังประสบปัญหาเรื่องอะไรอะ สุขภาพอะนะก็ทำบุญด้วยแบบนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันถูกไหมสงเคราะห์ผู้ที่ลำบากกว่าเรา หรือเจ็บป่วยมากกว่าเรา ก็เป็นการแค่ว่าเนาะ ช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยแล้วก็ ทำบุญเสริมดวงของเราด้วยนะครับก็สนับสนุนนะครับและเนี่ยพอตรงเนี้ยพอวันที่25ปลายสัปดาห์พระจันทร์เข้าทับดาวพฤหัสดาวประจำตัวเนี่ยคู่ธาตุไม่เป็นไร เขาอยู่ด้วยกันเพราะวินาศก็ไม่มีเสียหายนะครับและเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปก็จะเริ่มดีขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีมีนครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามเนาะครับชาวลัคนาราศีมีนดวงท่านยังถือว่าโอเคนะ สามารถต่อสู้อุปสรรคเอาชนะปัญหาไปได้ ด้วยดีนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ